ครับเรียนท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ผมในนามของกองบังคับการตำรวจนครบาล 4 และท่านประธานอนุกตตลประธานกตตลภาคประชาชนทุกคนนะครับกราบขอบพระคุณท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในการเปิดการแข่งขันฟุตบอลบกน.4 M150 ครับครั้งที่ 2 โครงการนี้ผมได้จัดทำขึ้นเป็นโครงการเสริมสร้างสมรรถภาพข้าราชการตำรวจเพื่อจะได้เอาสุขภาพร่างกายที่ดี ไปดูแลรับใช้พี่น้องประชาชน และ จะได้ทำงานเพื่อให้สำเร็จ ดังความปรารถนาของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับท้ายนี้นะครับขอบคุณท่านผู้บัญชาการนะครับที่ได้ให้เกียรติมาร่วมพิธีเปิดการแข่งขันในครั้งนี้และร่วมลงทำการแข่งขันฟุตบอล เพื่อออกกำลังกายร่วมกับข้าราชการตำรวจบกน.4 และภาคประชาชน นะครับขอบคุณมากครับ
ภายหลังประธานจัดงานครับนั่นก็คือพลตำรวจตรีพรชัยขจรกลิ่น ผู้บังคับการตำรวจนครบาล 4 ท่านก็กล่าวรายงานครับถึงวัตถุประสงค์ในการจัดการแข่งขันฟุตบอลบกน. 4 M150 ครับครั้งที่ 2 ก็ถือว่าการจัดครั้งนี้นะครับก็ต่อเนื่องมาจากครั้งที่ผ่านมา ทำให้ข้าราชการตำรวจนะครับทุกสน.ครับได้ร่วมกิจกรรมเสริมสร้างสุขภาพด้วยนะครับ วันนี้ก็มากันทุกสน.เลยครับ จากนั้นครับพลตำรวจโทสำราญนวลมาผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ท่านก็กล่าวให้กำลังใจสำหรับข้าราชการตำรวจ และให้กำลังใจสำหรับฝ่ายจัดการแข่งขันให้โอวาทและก็เปิดการแข่งขัน ซึ่งวันนี้ทุกสน.ก็มาด้วยความสวยสดงดงามของกองเชียร์ครับ เรียกว่าสนุกสนานเลยนะครับใน เกมฟุตบอลแมตช์พิเศษ จากนั้นครับเป็นการแข่งขันฟุตบอลคู่พิเศษ วันนี้เกมคู่ VIP นะครับเป็นการพบกันระหว่างทีม ออสตาบกน. 4 ก็ถือว่าโอกาสนี้นะครับเปิดบ้านรับการเยือนนะครับน.1 ที่มาเยือนครับ เป็นเกมคู่พิเศษรุ่น VIP นะครับกองเชียร์ก็ยังสนุกสนานนะครับ สีฟ้านะครับจากซ้ายไปขวานี่ถือว่าเป็นเจ้าบ้านครับบกน. 4 มีพลตำรวจตรีพรชัยขจรกลิ่นนะครับสวมเสื้อหมายเลข 7นี่ เป็นหัวหน้าทีมครับ บอลของทางด้านน.1ครับค่อยๆขยับครับตามแบบฉบับฟุตบอล VIP บอลลึกเข้ามาในแดนของบกน. 4ครับ เป็นการรวมนักเตะออสตานะครับทีมเจ้าบ้านเสื้อสีฟ้าจากซ้ายไปขวา นานๆทีครับ จะบุกขึ้นมาครับซ้ายเอาแล้วครับไปได้ไหมไม่ได้ครับต้องฝากไว้ก่อน อย่างเก็บบอลได้ เสียบอลครับเอาแล้วครับโยกเข้าด้านใน เจ้าบ้านครับบกน.4นี่ครับหัวหน้าทีม พลตำรวจตรีพรชัยขจรกลิ่นครับเปิดออกซ้ายครับเอาครับลากเข้ามาลากเข้ามาแล้วครับจังหวะนี้ไหลมาไม่ได้ครับคืนลูกนี้มาเปิดออกทางด้านขวาครับทางกว้าง แล้วแตะมาด้านในครับขวาได้จริงโอ้โหชนเสาครับ จบได้สวยนะครับ บุกอีกครั้งนะครับบกน.4นี่ครับมาเป็นชุดเหมือนกันครับ หัวหน้าทีมครับหมายเลข7ฝากบอลสวยแตะให้แล้วโดนแย่งไปครับจังหวะนี้โอ้โห ยังได้บอลครับน.1เปิดลึกมาครับต้องคืนกลับมาให้ผู้รักษาประตู วันนี้สนุกครับทั้งคู่เปิดสนามและคู่พิเศษครับดูครับโยกกันมันมาก มองหาเพื่อนครับแล้วลาก ขนานเส้นมาครับ อย่างได้ครับแต่ด้านในครับสีขาวนี่คือทีมมาเยือนครับน.1เจ้าบ้านสีฟ้านะครับบกน.4เปิดลึกมาครับก็มาลึกเกินไปครับ
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้บังคับการตำรวจนครบาล 4นะครับที่เล็งเห็นการกีฬานะครับ แล้วก็ ในการที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลทำงานเนี่ยก็คือเราเข้าใจกันอยู่แล้วว่าผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ยทำงานหนักนะครับ ก็ใช้กีฬานะครับ เสริมสร้างร่างกายแล้วก็ผ่อนคลาย อันนี้ก็ต้องขอบคุณทางผู้บังคับการตำรวจนครบาล 4นะครับ ก็เกมการแข่งขันที่ผ่านมาก็ถือว่าเล่นกันได้ดีครับ คือ ก็เหมือนที่เน้นย้ำไป เราใช้น้ำใจกีฬาเนี่ย ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ เราใช้เกมกีฬาทำให้ร่างกายเราแข็งแรง เราใช้กฎกติกาของกีฬา ไปใช้ในชีวิตประจำวัน ก็ทางกองบังคับการตำรวจนครบาล 4ก็ปลูกฝังให้ผู้ใต้บังคับบัญชานะครับที่สำคัญต้องขอบคุณว่า ในขณะที่ การงานเราหนักอยู่ในการดูแลความสงบเรียบร้อยความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนกรุงเทพมหานครนะครับ เราก็อาศัยเกมกีฬาในการผ่อนคลาย แล้วก็สร้างความแข็งแรงให้แก่ร่างกาย ครับผมเกมที่ผ่านมาก็ถือว่าสมศักดิ์ศรีครับก็ถือว่าบกน.4นะครับเป็นทีมเจ้าบ้านที่คู่ควรครับ สกอร์ 1-1 ครับ ครับอันนี้กองบัญชาการตำรวจนครบาลในฐานะกองบัญชาการก็อาจจะเชิญบกน.4ไปเยือนบ้างครับครับผมได้ครับ
ครับผมวันนี้ท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลครับก็ให้เกียรติทางกองบังคับการตำรวจนครบาล 4 มาร่วมเป็นประธานเปิดการแข่งขันนะครับฟุตบอลบกน. 4 M150 ครับครั้งที่2นะครับแล้วยังได้ร่วมส่งทีมมาเล่น กระชับมิตรนะครับกับทีมออนสตาร์บกน. 4นะครับซึ่งผลการแข่งขันก็เสมอกันไป 1-1 นะครับครับผม
งานวันนี้รู้สึกว่าสนุกสนานมากเลยครับท่านก็แนวทางแบบนี้เราจะทำทุกๆปีไหมครับ
ก็ปีนี้เป็นปีที่2แล้วนะครับที่ผมได้ดำรงตำแหน่งผู้บังคับการนครบาล 4 ก็จัด2ปีติดกันนะครับก็สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยสิ่งที่เราต้องการก็คือความสามัคคีนะครับในข้าราชการตำรวจในบกน. 4นะครับแล้วก็สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือต้องการให้สภาพร่างกายของตำรวจเรามีความแข็งแรงเพื่อจะได้เอาไปดูแล ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนครับ
ฟุตบอลรายการนี้เราแข่งตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนครับท่าน
ตั้งแต่วันนี้นะครับ 15 กุมภาพันธ์ 2565 จะชิงชนะเลิศในวันที่ 14 มีนาคมนะครับ 2565 ครับ
สุดท้ายก็อยากให้ท่านฝากเป็นกำลังใจให้กับประชาชนครับท่านแล้วก็บรรดาน้องๆตำรวจที่มาร่วมกิจกรรมครับท่าน
ครับก็กราบขอบคุณนะครับข้าราชการตำรวจทุกคนนะครับที่มาร่วมกิจกรรมกันแล้วก็ฝากถึงพี่น้องประชาชนนะครับข้าราชการตำรวจบกน. 4 พร้อมรับใช้นะครับที่จะดูแลในความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนเต็มร้อยครับขอบคุณครับ
ครับ
จะมีทั้งหมด 8 สน.กับของนครบาล 4 อีก 1 รวมเป็น 9 ทีมครับก็จัดการแบ่งสายน่าจะเตะประมาณอยู่ 10 นัดมีการชิงก็เราจะกลับมาชิงที่นี่อีกครั้งหนึ่งครับครับ
วันนี้เวอร์ซุสเราให้การสนับสนุนด้วย
ความที่เราเป็นนักกีฬาชอบเล่นกีฬาเพราะนั้นงานอย่างเงี้ยพลาดไม่ได้เราเต็มที่ที่เห็นทั้งหมดเลยครับเป็นการสนับสนุนทุกภาคส่วนรวมทั้งเราด้วยครับพี่
จะมีคู่พิเศษระหว่างใครกับใครเนี่ย
เป็นออสตาบกน.4ครับนำโดยท่านผู้การพรชัยพบกับทีมของนครบาล 1นำโดย พลตำรวจโทสำรันนวลมาครับผม
สุดท้ายอยากให้เชิญชวนประชาชนเล่นกีฬาเพื่อสุขภาพครับ
จริงๆครับอะไรก็ไม่สำคัญเท่าสุขภาพพี่ โควิดมาถ้าเราแข็งแรงสักอย่างก็ทำอะไรเราไม่ได้เราต้องใช้ชีวิตปกติได้แล้วครับ